สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภและก็ลัคนาพฤษภนะครับ ดวงในเดือนมีนาคมครึ่งเดือนแรกของมีนาคมนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมพุทธศักราช 2568 นี้ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆคร่าวๆนะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ให้พิจารณาเอาแต่พลังบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นเจ้าราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนและก็ขอขอบคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับนั่นคือตามหลักของ โหราศาสตร์ไทยนะครับที่แบ่งตามราศีนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าทั้งราศีพฤษภและก็ลัคนาพฤษภนะครับว่าใน วันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ธุรกิจเกี่ยวกับ ธุรกิจต่างๆที่ส่งผลถึงการเงินผลประโยชน์รายได้รายรับและก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของท่านนะครับว่าจะ ได้รับพลังถ่ายทอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้พอได้รู้แนวทางในเส้นทาง ของท่านในลักษณะใดนะครับในช่วง 15 วันดังกล่าวนี้นะครับ ขอไพ่ใบแรกตัวตนบ่งบอกถึง สภาวะต่างๆของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็เป็นช่วง ของการยกระดับความเติบโตนะครับไปสู่ความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับที่มีเข้ามาที่จะส่งผลในเรื่องของการก่อโกยผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาในทิศทางที่ทำให้ท่านนั้นได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้สะสมมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นการเพิ่มยอดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดี บางโครงการนะครับที่ยังมีค้างที่มีการวางแผน เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับไม่มีโอกาสในการที่จะนำมาเริ่มให้เป็นรูปธรรมขึ้นในการที่สร้างเป็นผลงานนะครับก็ทำให้ท่านนั้นยกระดับของการที่จะนำมาดำเนินการนะครับแล้วก็เติบโตรุ่งเรืองต่อไปในเส้นทางที่ดีที่จะได้กอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ หรือที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับสำเร็จอยู่แล้วก็มีการยกระดับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในการที่จะส่งผลให้รายได้รายรับมีเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือในเรื่องของตำแหน่ง หน้าที่ประจำต่างๆนะครับที่จะได้รับยกระดับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นหรือตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆคนว่างงานก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้มีโอกาส ในการที่จะสร้างรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั่นเองนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็เจริญงอกงามรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ดีหนึ่งไม้เท้านะครับที่จะนำมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กับความเติบโตรุ่งเรืองนี้นะครับคนที่ว่างงานก็อย่างที่กล่าวนะครับก็มีงานทำมีอาชีพ นะครับที่จะมีเข้ามาที่จะสร้างรายได้รายรับต่อไปที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการต่อยอดเติบโตมากกว่าเดิมสร้างรายได้เส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มนะครับสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ที่ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ 7ก็ไปครับอกดาบนะครับอะไรที่เป็นปัญหาที่เข้ามานะครับอาจจะสภาวะที่กระทบในทางสังคมอะไรก็ตามนะครับที่เป็นปัญหาให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้รับก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับสภาวะปัญหานั้นก็จะได้รับการคลี่คลายเยียวยาออกไปนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการที่จะ เติบโตต่อไปหรือสังคมอาจจะเปิดโอกาสให้ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่มีเข้ามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีการเดินทางไปหาทำเลใหม่อะไรใหม่ที่จะเป็นโอกาสที่ดีกว่าเดิมอาจจะไปหาชุมชนใหม่ที่มีความคึกคักที่ส่งเสริมให้มีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมกับการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามาความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับ4ไม้เท้าการได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่มั่นคงนะครับจากคนในบุคคลในครอบในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆที่ให้พลังสนับสนุนให้การงานธุรกิจ ของชาวราศีพฤษภนั้น ลัคนาพฤษภนั้นนะครับมีความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรมั่นคงในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาเลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวให้มีความ มั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดี5ไม้เท้านะครับอาจจะมีปัญหานะครับในช่วง15วันนี้ที่อาจจะมีเข้ามา ที่อาจจะเกี่ยวกับ ถ้าใครมีบุตรนะครับก็จะเป็น ต้องรับสภาวะที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับบุตรหลานอะไรที่มีเข้ามานะครับหรือใครที่มีลูกน้องบริวารช่วงนี้นะครับอาจจะมีสภาวะของการที่ ได้รับการกระด้างกระเดืองบ้างสำหรับลูกน้องบริวารที่มีเข้ามานะครับที่อาจจะเรียกว่าไม่ก็เชื่อฟังสักเท่าไหร่ในเรื่องของคำสั่งอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องรับมือต้องแก้ไขต้องดำเนินการนะครับถึงใดก็ตามนะครับก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากในเรื่องของ ความกระด้างกระเดืองอะไรต่างๆหรือการไม่ฟังเชื่อฟังในคำสั่งอะไรก็ตามนะครับแต่สถานการณ์นั้นจะรับการคลี่คลายนะครับตัดจบในทิศทางที่ดี ไพ่เดทขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นสภาวะก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีการโยกย้ายอย่างที่กล่าวนะครับที่หกดาบขึ้นมาอาจจะมีทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบางท่านนะครับอาจจะมีจบสภาวะอะไรลงที่แบบไม่เต็มใจในสถานการณ์นั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้พึงพอใจหรือไม่เต็มใจแต่สถานการณ์อาจจะเข้ามานะครับบังคับให้มีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตไปเริ่มต้นในที่ใหม่ในดินแดนใหม่ในแดนที่จะเป็นขุมทรัพย์นะครับที่จะ ทำให้มีความเจริญเติบโตงอกงามที่ดีกว่าที่ผ่านมาที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ ปัญหาต่างๆจะรับการแก้ไขนะครับราชินีถือไม้เท้า ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาจุกจิกแค่ไหนในช่วงนี้นะครับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นก็จะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จเสร็จสิ้นรวดเร็วนะครับไม่ปล่อยเป็นปัญหาการากาสังไม่ว่าปัญหานั้นจะมาจากในการงานเกี่ยวกับจากเพศตรงข้ามจากหุ้นส่วนอะไรก็ตาม นะครับหรือปัญหาที่อาจจะมาจากสัมพันธ์รักก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาจุกจุกจิกจิกอย่างไรก็ตามนะครับก็จะรับการแก้ไขเยียวยาในทิศทางที่ปลอดภัยให้เบ็ดเสร็จรวดเร็วและก็บริหารจัดการเติบโตในทิศทางที่ รุ่งเรืองเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะครับเหรียญนะครับไม่ว่าอะไรก็เป็นปัญหา เป็นภาวะของการสะดุดอะไรต่างๆนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะให้ชาวราศีพฤษภนั้นลัคนาพฤษภนั้นก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ดินแดนของที่จะมีความรุ่งเรืองเติบโตต่อไปนะครับการเรียนรู้จากสิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมา5ถ้วยนะครับ การที่จะได้ยกระดับความเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเหมือนเด็กถือเหรียญนั้นนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามการเรียนรู้ จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับอะไรที่ทำให้เราล้มเหลวอะไรที่เป็นจุดด้อยอะไรที่เป็นจุดทำให้ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั้นจะทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้เรียนรู้นะครับหรือปัญหาในเรื่องของความแตกแยกหรือความ ไม่ร่วมมือเท่าที่ควรของลูกน้องบริวารอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้ความสำเร็จนั้นไม่สมหวังสมปรารถนาเท่าที่ควรจึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขนะครับที่จะทำให้ ได้รับความร่วมมือในทิศทางที่ดีนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ลูกน้องบริวารไม่ค่อยร่วมมือสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจุดปกป้องนะครับลูกน้องมีการเกเรนะครับอู้งานอะไรบ้างไป ในยามเวลางานไปแอบซ่อนแอบหลับอะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเป็นปัญหาทำให้งานด้อยคุณภาพลงไปหรือว่าไม่เต็มหน่วยเม็ดเต็มหน่วยก็จะมีการแก้ไขในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเพื่อออกจากสภาวะต่างๆปัญหานั้นนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นที่ดีกว่าเดิมนั่นเองก็เป็นการยกระดับความเติบโต ในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปออกจากสภาวะปัญหาต่างๆนะครับ ไพ่ ใต้สำรับใบแรกหรือในเรือนที่10นะครับแรงแมนการมองในมุมที่แตกต่างออกไปนะครับมองในมุมที่ ไม่มองในมุมเดิมๆก็จะทำให้พบเส้นทางดีๆในการที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจ หรือหน้าที่ต่างๆของท่านนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความสดใสในการที่จะดำเนินการอาจจะพบเส้นทางใหม่ๆดีๆมาเติมเต็มไอเดียหลากหลายที่อาจจะไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนนะครับที่ท่านมอง แตกต่างไปจากเดิมที่เคยมองนะครับหรือแตกต่างจากที่ชาวโลกก็มองก็จะทำให้พบเส้นทางดีๆที่เข้ามาเติมเต็มมาแก้ไขปัญหามาเสริมศักยภาพนะครับให้มีความ ที่ พัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเป็นที่พึงพอใจนะครับในการที่จะเกิดความสำเร็จกับการตั้งใจราชินีถือถ้วยนะครับที่ตั้งทุ่มเทด้วยความรักด้วยความใส่ใจสถานการณ์ต่างๆก็จะ สำเร็จเข้ามาเป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อัศวินถือดาบนะครับอะไรที่ท่านหวังเอาไว้ ก็ไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วดังปรารถนาแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ใจร้อนอารมณ์ร้อนเท่านั้นเองนะครับที่ชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องระมัดระวังด้วยเพราะบางทีนั้นบางทีอาจจะไปกระทบกระทั่งกับผู้ร่วมงานหรือลูกน้องบริวารอะไรก็ได้นะครับที่อาจจะส่งผลให้กระเทือนถึงการงานธุรกิจได้จึงต้องอาศัยในเรื่องของใช้ความสุขุมใจเย็นในหลักของพรหมวิหารสี่นำมาใช้นะครับ เรียกว่ามีทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเข้ามาใช้นะครับก็จะทำให้การบริหาร ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจระหว่างเจ้านายลูกน้องนะครับ เจ้านายกับลูกจ้างหัวหน้ากับลูกน้องเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็จะเป็นการ ร่วมทีมเป็นแท็กทีมที่ดีนะครับสามเหรียญในการที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจที่มองเป้าหมายเดียวกันที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะต้องอาศัย ในกลยุทธ์ ในการที่จะบริหารให้เกิดความมั่นคงจึงอาจจะต้องนำ อะไรมุมที่แตกต่างไปจากเดิมที่เคยใช้ปฏิบัตินะครับมา ให้แหวกแนวออกไป ซึ่งให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับก็อย่างที่กล่าวจึงอาจจะต้องถ้าไกลไม่เคย ใช้หลักพรหมวิหารสี่มาบริหารในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจนะครับบางทีนั้นบางท่านอาจจะมีความลำเอียงในเรื่องของการบริหาร ในการ มอบหมายงานให้กับลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับบางทีก็มีการเลือกที่รักมักที่ชังอะไรที่เข้ามานะครับจึงอาจจะต้องมองในมุมที่ หลากหลายออกไปในสิ่งที่ดีๆก็จะทำให้แก้ไขปัญหาในเรื่องของความที่ลูกน้องบริวารไม่ร่วมมือเท่าที่ควรอะไรนะครับเมื่อมอบด้วยความรักความเมตตาไม่ลำเอียงอะไรก็จะทำให้เกิดความพึงพอใจขึ้นในการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างโอกาสดีๆในการที่จะร่วมแรงร่วมใจไปสู่เป้าหมายยกระดับความเติบโตในความสำเร็จที่จะมีเข้ามานั่นเองเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีเป็น tag team ที่ดีร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันด้วยการเจรจาคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆที่มีเมตตาอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนั่นเองใช้พรหมวิหารสี่มาบริหารระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างกับลูกจ้างนะครับก็จะ กลมกลืนเข้าไปในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะปัญหาต่างๆและก็ดูแล การงานนั้นธุรกิจนั้นนะครับให้มีความเป็นเสถียรมั่นคงที่จะสร้างผลประโยชน์ผลรายรับงอกงามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้การเงินในช่วง วันที่1ถึง15 มีนาคมนี้นะครับของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นนะครับการเงินที่ถูกดึงดูดเข้ามาได้อย่างรวดเร็วกับความสำเร็จนะครับทำให้มีความเป็นเสถียรทางการเงินที่มีเข้ามาดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวนะครับให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องเป็นที่พึงพอใจนะครับบางสถานการณ์นั้นอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยเงินได้ด้วยเช่นกันในบางสถานการณ์นะครับที่บางทีนั้นงานก็เสร็จแล้วลุล่วงไปแล้วแต่ว่าการชำระนั้นก็จะมีการเลื่อนออกไป นะครับไม่ได้ส่ง มอบงานกับเงินในลักษณะยื่นมือยื่นแมวนะครับอันนี้จึงอาจจะต้องรอบางโอกาสด้วยในทางการเงินแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางทางการเงินใหม่ๆนะครับก็เข้ามาเติมเต็มด้วย อะไรที่เคยมีปัญหา การเงินก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะมีการแก้ไขปัญหานั้นให้เสร็จเบ็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับออกจากสภาวะของการเงินที่เป็นปัญหาหรือสะดุดต่างๆแล้วก็สร้างความมั่นคงทางการเงิน ยกระดับความเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเงินตราต่างประเทศบางท่านก็ตกดึงดูดเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆและก็การใช้จ่ายที่เป็นปัญหาใช้จ่ายที่ทำให้เสียความรู้สึกใช้จ่ายที่ทำให้ ไม่เกิดความรู้สึกดีเท่าที่ควรนะครับท่านจะมีการพิจารณาไตร่ตรองเพื่อวางระบบระเบียบการใช้จ่ายให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ฟุ่มเฟือยก็จะมีการตัดจบลงไป นะครับเพื่อดูแลการเงินให้มีความมั่นคงแม้ท่านจะมีเป้าหมายในการชำระบางสถานการณ์ต่างๆก็ตามนะครับ บางสถานการณ์นั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการใช้จ่ายเพราะเป็นจำเป็นต้องจ่ายแต่บางอย่างที่มีการฟุ่มเฟือยนะครับก็จะเป็นรายจ่ายจุกๆจิกๆที่มีเข้ามานะครับจึงอาจจะต้องมีการควบคุม ที่รอบคอบมากยิ่งขึ้นในการใช้จ่ายเงินและก็ดูแลการเงินนั้นให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีก็ ช่วงนี้อาจจะต้องไตร่ตรองเพื่อให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับเพราะว่าบางทีนั้นอาจจะมีบางช่วงที่อาจจะทำให้ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะมีการสะดุดทางการเงินเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะมีทั้งห้าไม้เท้าแล้วก็ห้าเหรียญขึ้นมานะครับเพราะอาจจะมีบางช่วงที่อาจจะมีเข้ามาที่จะต้อง วางระบบระเบียบทางการเงินให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพร้อมอยู่เสมอนะครับก็เรียกว่ายกระดับทางการเงินให้เติบโตมากยิ่งขึ้นเพราะบางทีนั้นเวลาเราสะดุดก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ยากด้วยเช่นกันอันนี้ก็ให้วางระบบระเบียบทางการเงินของตนให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับ ในเส้นทาง เกี่ยวกับโชคลาภในช่วงนี้นะครับของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นก็น่าจะไม่ค่อย บ่งบอกเด่นหรือมีสภาวะของการมีโชคลาภอะไรเข้ามานะครับจึงอาจจะต้องมีการ รอคอยกัน ไปสักระยะหนึ่งในเรื่องของการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีบ้างพอเข้ามาพอประปรายที่อาจจะ เป็นบางท่านนะครับที่อาจจะมีพื้นฐานดวงบ้างที่เข้ามานะครับเพราะว่าเด็กถือเหรียญขึ้นมาในใบแรกก็อาจจะมีโอกาสนะครับในการที่จะได้รับโอกาสดีๆแต่อาจจะไม่มากมายนักในเรื่องของการที่จะมีโชคมีลาภนะครับจึงหวังในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจมากกว่านะครับ ที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจ ในการที่จะได้ผลตอบแทนเข้ามานะครับเพราะอย่างไรก็ตามเส้นทางการงาน ที่เป็นเส้นทางใหม่ๆนะครับโครงการอะไรใหม่ๆที่นำมาเริ่มต้นก็มีโอกาสสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับแล้วก็ใครที่ว่างงานก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพนะครับอาจจะเป็นลูกจ้างลูกน้องลูกจ้างหรือบางท่านก็จะมีการ เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตัวเองที่วางคิดเอาไว้นะครับอาจจะพบเส้นทางโอกาสดีๆกับการไตร่ตรองอะไรนะครับที่ พิจารณา ให้แตกต่างไปจากที่เคยมองก็จะพบเส้นทางดีๆในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ขึ้นมานะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้พึงพอใจได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับคนโสดนั้น ก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับโดยส่วนมากนะครับเพราะว่า บางคนแม้จะมีความรู้สึกพึงพอใจใครชอบใครก็ตามนะครับแต่ยังไม่ได้เริ่มในการที่จะดำเนินการในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพียงแต่ เก็บความรู้สึกไว้ในใจของตัวเองเท่านั้นนะครับอดทนรอจังหวะรอโอกาสในการที่จะสร้างโอกาสของการเริ่มต้นผูกพันความรักนะครับ จึงเก็บไว้เพียงในใจตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจึงไม่มีสถานการณ์ของความผูกพันในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น ส่วนบางคนก็อยู่กับการรักตัวเองนะครับอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่น นะครับรักกับตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวแม้จะไม่มีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวเข้ามาก็ตามนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจ นะครับก็ทำให้ อยู่แบบโสดๆก็มีคุณค่านะครับส่วนบางคนก็จะเพิ่งผิดหวังมาก็ได้นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อาจจะเคยมีในสถานการณ์ของความรักแล้วก็มีการแตกแยกกันนะครับเนี่ยก็ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นจบลงแล้วก็มาอยู่ในสถานการณ์ของการดูแล กายใจของตัวเองและก็อาจมีหวนระลึกถึงรักที่ผ่านมานะครับ ส่วนบางคนนะครับบางคู่ในความรักความสัมพันธ์ของคู่รัก คู่ชีวิตนะครับที่ใช้ชีวิตคู่แม้จะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกในความรักความสัมพันธ์นะครับก็มีการ พร้อมที่จะ ร่วมแรงร่วมใจที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันในการที่แก้ไขอาจจะมีผลกระทบเข้ามาบ้างในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับที่อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนกันบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งในความสัมพันธ์นี้อาจจะเข้ามาแบบจุกๆจิกๆในช่วงนี้นะครับแต่ก็มองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันรู้จักอดทนรู้จักออมชอมนะครับรู้จักยอมในการที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่จะดูแลที่พร้อมจะเติมเต็มอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆก้าวดูแลซึ่งกันและกันเพื่อแก้ปัญหาจุกจุกจิกจิกเหล่านั้นนะครับแม้จะมีอารมณ์บ้าง ในความหงุดหงิดในความอารมณ์ร้อนบางอารมณ์ก็ตามนะครับก็ตัดจบปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นที่พึงพอใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ บางคู่จะมีสถานการณ์ของการแยก ห่างกันในช่วงนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการไปรับผิดชอบหน้าที่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับจึงอาจจะมีทำให้มีการเหินห่างกันเกิดขึ้นนะครับแต่ในสภาวะของการเหินห่างนี่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆแม้จะอยู่ไกลกันนะครับแต่ใจก็ส่งถึงกันอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดี นี่ก็คือสถานการณ์โดยภาพรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักในช่วงวันที่1ถึง15 มีนาคมนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ